สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาทำกระทงอีกแล้วนะคะ เป็นกระทงจากใบตองนะคะ ตัวดอกกุหลาบนี่ก็ใช้ใบตองในการพับนะคะ นี่นะคะ สวยงาม ทำง่ายๆเลยนะคะ ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็จะมีฐานกระทงความกว้างอยู่ที่ประมาณ เจ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็ ใบตองตัดที่ความกว้าง หกเซนนะคะ ความยาวประมาณ ยี่สิบสี่ เซนขึ้นไป เราจะม้วน จะม้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมา เย็บติดกัน เป็นหนึ่งชุดนะคะ เย็บติดกันสาม สามอันเป็นหนึ่งชุด แบบนี้นะคะ วิธีเราจะมาติดแบบนี้นะ แล้วก็ ถ้าเราไม่มีดอกนะคะ เราก็ไม่มีใบเตยด้วย เราก็สามารถใช้ใบตอง พับเป็นกุหลาบได้นะคะ เลือกใบตองที่มีช่วงความ ยาวนะคะ ให้เขาช่วงที่ยาว มากที่สุดนะคะ แล้วก็ตัด ฉีกให้กว้างประมาณ หนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งนะคะ เราก็มาพับ พับเหมือนใบเตยเลยค่ะ แต่เราจะได้แค่ดอกเล็กลงนะคะ ถ้าต้องการให้ดอกใหญ่เราก็ต่อใบตองได้ เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเรามาทำกลีบตัวนี้ จับใบตองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วน นี่ค่ะ หมุนไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ก็จะได้ อันแรกเราทับไปก่อนค่ะ หันด้านนวลขึ้นนะคะ แล้วก็จับ หมุน ชุดหนึ่งใช้ สามอันนะคะ ตรงนี้ก็ตัดให้เท่ากัน แบบนี้นะคะ นี่นะคะทำเสร็จแล้วใช้ทั้งหมดสิบสองชุดนะคะ แล้วก็จะมาติดลงไปเลยค่ะ กะดูก่อนนะคะ ติดสองชั้น ชั้นละหกชุด มาติดกันเลย ชั้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปชั้นที่สอง ชั้นที่สองเราจะวางให้เหลื่อมเข้ามา ด้านใน นิดหนึ่ง นี่ค่ะเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็นำดอกกุหลาบที่เราพับไว้นะคะ มาแต่ง เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ปักธูปปักเทียนนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ปีนี้ที่ไหนได้ลอยกระทงที่ไหนงดจัดกระทงบ้างนะคะ เม้นมาบอกกันด้วยนะคะ ที่บ้านพี่งดจัดลอยกระทงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ